สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับบอลซาวด์ ออดิโอนะครับผม ทุกคนอาจจะตั้งคำถามแล้วนะครับ ว่าเป็นหยังคือได้ขนตู้มาจั่งซี้ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ ผ้าคือเป็นจั่งซี้ ทุกอย่างคือเป็นจั่งซี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ณ เวลา 20 นาฬิกา 16 นาทีนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับ ว่าแต่เซาตกไปบ่หั้นนะครับ หมาผู้ใดผุนมา เฮ้ย มึงไผล่ะนะ บักละ บักละ มาต่อห่านี่แหม มึงไปเด้อมึง ไปเด้อ กูปืนยิงมึงเนี่ย โอ้ มาก็หาสืบพันธุ์กันนะครับ นะครับ ตู้นี้นะครับ มาหันนะครับ ก็ได้เกิดอาการฝนตกมากะทันหัน แล้วก็อย่างแฮงนะครับผม แต่ว่านำหมู่นี้เปียกเบิดครับ น้ำโหงเบิดครับผม ต่อผ้าเต็นท์ก็บ่อยู่ครับผม ก็เลยได้ขนตู้ย้ายจั่งซี้แหละครับ นี่ ตู้ก็ขี้ฝุ่น ขี้ฝอย ขี้ดิน เปียกเบิดครับผม น้ำก็เต็มครับ แต่มันบ่มาฮอดนี่ครับผม ฮอดนำนี่ นี่นะครับ นี่ ชีวิตเครื่องเสียง เฮาก็ได้ค่อยๆ เก็บไป ค่อยๆ หาไป ยามฝนตกมาก็กะทันหัน บ่มีหม่องเก็บแหน่ หลังคารั่วแหน่ เบิ่ง โอ้ย หลังคารั่วจั่งอิหยังเนี่ย โอ้ หลายอย่าง เบิ่งนี่ครับ หลังคารั่ว ก็สิหาผ้าเต็บมาติดไว้แล้วครับ นี่ เต็บอันนี้ เต็บกันน้ำ ซื้อเต็บกันน้ำมาติดไว้ ติดไว้เบิดเลย ยามฝนตกก็ค่อยบ่ได้เสียหยังอีก นำหมู่นี้ก็บ่เหลือนี่ น้ำเข้ามาได้ก็เปียกก้อนยอดเบิด ทั้งขี้ดิน ขี้ตม ขี้ฝอย เอ้า ไป เฮาไปเบิ่งข้างนอกเฮา เดี๋ยวผมไปเอาอันไฟฉาย ไก่น้อยก็ได้เอาเข้ามาไว้ในเฮือนครับ ไก่น้อยก็ได้เข้ามาไว้ในเฮือน ฝนตกแฮง แฮงบ่แฮงจนผมได้เอาเครื่องหม่องนี้ออก ไปหักไม้หม่องนี้ทิ้งนะครับ ยกคนเดียว หาคนยกซอยบ่มีหลาย ยกคนเดียวเข้าเฮือนกอดตอดเลยซั่น แต่บ่ทันได้เซาฮ้องอยู่ฟากเลยเด้ โอ้ ของแท้ครับนี่ มาอีกวันนี้ก็สิซ่อยเหลือบ่ได้เด้อบัดนี้เด้อ ผมพาไต่ไปเบิ่ง นี่นะครับ นี่ โอ้ นี่ แต่ว่าผ้าเต็นท์หม่องนี้หลุดครับนี่ ผ้าเต็นท์นำหมู่นี้ หม่องนี้หลุดออก เบิ่งนี่ นี่ชาวบ้านก็เพิ่นกำลังฟ้าวนอนแหละ มื้อนี้ก็ได้มาติดใหม่ครับ ฝนสาดเข้า บ่ได้มาต่อกันอีก ผมบ่ได้มาต่อกันอีกครับ นำหมู่นี้ มันเปียกเบิดต้น มาฮอดข้างนอก ผ้าเต็นท์ก็อยู่นี่ โอ้ย เปียกเบิด อึ่งมีซั่นบ่บุ เอ้ย เบิ่งนี่ ฟ้ามืดตื้ออยู่ ของบ่มีดาวจักดวง คันบ่มีดาวนี่ เตรียมตัวได้เลยครับ ฝนสิตก แต่หาลางคนก็บ่ตกดอกว่า <laughs> ทั้งลมทั้งฝน มากะทันหัน แต่ก็บ่ได้แฮง คือยังในพายุเขานะครับผม บ่ได้แฮงปานนั้น โอ้ นำหมู่นี้ก็เปียกเลยครับนี่ นี่ แต่ว่าน้ำหงนำหมู่นี้เนาะนี่ หั่น มาอีกแล้วพุ่น นี่จะว่าน้ำหงนำหมู่นี้ครับ หาเบิ่งอึ่งก่อน นี่มันออก งอง งอง พุ่น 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 มึงหมาไผอะ มึงหมาไผอะ ฮะ มึงไปเด้อ เฮ้ ไปแม่ บ่ได้มาลัดท้าผีเด้อนี่ มันก็เฮือนหลังเก่าครับ บ่เห็นหุงดอก มา เอ้ย เงียบก็จนว่าเปียกเบิด โอ้ บักม่วงแหม มันลักกินแท้ โอ้ บ่เล่น มันลักกินอีหลี โอ้ มึงไปอีก ไปแม่ เอ๊ะ หาเบิ่งต่อครับ หาเบิ่งอึ่งต่อ หาแต่อึ่งแต่อึ่งครับ <laughs> บ่ได้หาต่อนำ นี่ นำหมู่นี้ก็เปียกเบิด โอ้ ไคอยู่ล้างหมู่นี้ให้นำ โอ้ ดีครับ นี่ จนว่าถนนเปียกเบิดเลย เทิงลม เทิงพายุ เทิงหยัง โอ้ ว่ามันอึ่งหามเอ้ย เบิ่งนี่ครับ ไฟฉายกับไฟฉายลิมิเต็ดครับผม นี่ก็ไฟสปอตไลท์ เพิ่นเอามาติดให้ ยินเสียงอยู่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้มัน ทางบ้านเตาเหล็กพุ้นครับ เสียงทางบ้านเตาเหล็กครับ บ้านป่าเป้าบ่มีเสียง บ่มีแซวดอก มันมีก็มีแต่เสียงผมล่ะฮ้องแฮงๆ <laughs> อ่ะ บ่เห็นอึ่งอยู่วะ บ่เห็นอึ่งนะ
อึ่งมันฮ้องในหน้าของต้นเสียง
อ่ะ ไปย่างไปเบิ่งก่อน
บ่ไปแล้ว
มีไฟฉายอีกบ่ ไฟฉายอีกเบิดแบตเหรอ
ไฟฉายใช้อยู่นี่ มันก็ชาร์จกับรถนั่นพอจะว่าเด้ แต่มันเต้นมาหนทางก็ดับ จงก็ย่างไปทั่ว
เออ เออ นั่งฮ้องไห้แล้ว เออ นี่ได้อึ่งไหม อึ่งวน <laughs> โอ้ หักเว้ย มันบ่มีดอก มาหาตัวเล็กน้อย ย่างไว้ซื่อๆ ครับ นี่ก็เปียกเบิด พอเลี้ยง บ่ไปหรอก เออ ไปหาเบิ่งฮังอยู่นี่ ซั่น ฮูอยู่นี่ โอ้ย จะหัก เดี๋ยวละฮูอยู่นี่ ฮูขี้คือฮูหยังบ่ครับ อยู่ในนี่ โอ้ ขี้คือออกหลายเว้ย โอ้ย นี่ฝนท่วมมัน เฮ้ย ฝนแฮงครับ กับกะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เว้าเรื่องอันฟ้าเรื่องฝนนะครับ ก็ให้ระวังดีๆ ครับ ผู้ใดขับรถก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ค่อยๆ ขับไป บ่ต้องฟ้าวนะครับผม ผู้ใดที่ขับรถ อันนี้ก็หมาบักเสือครับ หมาบักเสือผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับผม บ้านฟิวรีสอร์ท สอน สอน สอด 5555